ข้างที่โชว์อยู่นะคะ คือข้างที่ฉีดแล้วค่ะ สีบริเวณใต้ตาเนี่ยจะดูเปลี่ยนไปเลยค่ะ มีความสว่างขึ้นนะคะ ความลึก ความโบ๋ ความทรุดตัวของโครงสร้างใต้ตาก็ดีขึ้นค่ะ
ใต้ตาของหยงคือคล้ำ ลึก ดูโทรม ไม่สดใสเลย ปัญหาเหล่านี้เกิดได้หลายสาเหตุมาก และการบำรุงบริเวณใต้ตาเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ แต่จะเห็นผลแค่ไหน เราจึงต้องมาปรึกษาที่ อาคิ คลินิก สาขาสะพานควายกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งปัญหาใต้ตาของแบบทุกๆเคสเลยอะค่ะ ก็จะไม่พ้น สาม เรื่องค่ะ เรื่องความหมองคล้ำ ความดำ เรื่องริ้วรอยที่เป็นเส้นริ้วเล็กๆใต้ตา แล้วก็เรื่องของใต้ตาลึก ถุงใต้ตา ใต้ตาแบบโบ๋อย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของโครงสร้าง ก็จะเป็นปัญหา สาม อย่างวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนน่ะมีครบทั้ง สาม อย่างเลยก็มี การแก้ไขอะค่ะ ที่เราเลือกใช้ได้ตรงจุดที่สุดก็คือการทำ Eye Stem นะคะ Eye Stem เนี่ยเป็นการ อ่า บำรุงพื้นผิวใต้ตาค่ะ โดยส่วนผสมหลักเนี่ยจะมีอยู่ สาม องค์ประกอบหลักๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยเป็นการซ่อมลึกถึงระดับเซลล์เลย ก็คือเป็นกลุ่ม growth factor ค่ะ ทั้งหมด เก้า ชนิดนะคะ เป็น growth factor stem cell growth factor ของเซลล์ผิวหนังมนุษย์ มันก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างและซ่อมที่วงจรของเซลล์ผิวหนังเลย ก็เลยเรียกว่าเป็นการซ่อมแซมลึกถึงระดับเซลล์ กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือกลุ่มของ hyaluronic acid ซึ่งโมเลกุลของไฮยาค่ะ มันจะเข้าไปเติมเต็มความชุ่มชื้น ความอิ่มฟู เติมเต็มเนื้อผิวโครงสร้างผิว ก็เลยทำให้ใต้ตาที่ดูลึกดูโบเนี่ยมันฟูขึ้นมานะคะ ซึ่งไฮยาตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ฟิลเลอร์นะคะ จะแตกต่างกันกับฟิลเลอร์ ก็เลยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่ไม่ต้องการฉีดฟิลเลอร์ค่ะ กลุ่มที่สาม Gluta ไทโอน Niacinamide พวกนี้ค่ะ ก็จะทำให้ใต้ตาที่หมองคล้ำเนี่ยมันมีความสว่างสดชื่นขึ้น นอกจาก สาม กลุ่มส่วนประกอบหลักๆที่พูดไปนะคะ ก็จะยังมีพวกวิตามินแล้วก็แร่ธาตุอีกแบบ สี่สิบ กว่าตัวเลยค่ะ ผสมผสานกันมาบำรุงฟื้นฟูใต้ตาค่ะ ให้ดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยค่ะ